อ้าว อัปเดตค่ะ สำหรับคนชอบบรรยากาศป่านะคะ ใครต้องการบรรยากาศป่านอนป่า มานอนเต็นท์ติดต่อเลยนะคะ นอนเต็นท์เนี่ยยังเนี่ยบรรยากาศป่าเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ อยากได้บรรยากาศป่าป่าธรรมชาติร่มเย็นเลยค่ะ มาเลย เนี่ยเพื่อนๆ อัพให้ดู บรรยากาศ เนี่ยยังเป็นธรรมชาติอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวจะทำที่ holiday สำหรับคนชอบบรรยากาศป่านอนเต็นท์มาเลยค่ะ มี breakfast อาหารเช้าให้นะคะเนี่ยบรรยากาศป่า ข้างล่างก็จะเป็นไม่รกนะคะ จะมีแต่ต้นไม้ ต้นไม้หลังเริ่มละตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มวัวด้วยนี่ค่ะนี่ค่ะบรรยากาศป่านะคะ ใครอยากมาเที่ยวก็เชิญเลยนะคะ